สวัสดีค่ะ ดวงรายสัปดาห์คนวันจันทร์ เก้าถึงสิบห้า มิถุนายนจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย เลิศ พูดได้คำเดียวว่าเลิศนะ เลิศนะ ทุกอย่างจบเคลียร์สะสาง สมบูรณ์แบบ สัญลักษณ์ของไพ่ The World จบเคลียร์สะสาง เงินงานโชคลาภโอกาส ความช่วยเหลือเกื้อกูล ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ บางอย่างใจร้อน บางอย่างอึดอัด เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกังวล มันอาจจะต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มันจบอยู่แล้ว มันเคลียร์ได้อยู่แล้ว แต่บางอย่างอาจจะล่าช้าออกไป อาจจะเลื่อนออกไป ใจเย็นๆ อดทนรอคอยเวลาและโอกาสหยุดนิ่งคิดพิจารณาและทบทวนเดี๋ยวจะหาทางออกที่ดีที่เป็นประโยชน์ ใจร้อนวู่วามไปไม่ดี บางทีมุทะลุวู่วามไป อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ ความหมายไพ่ ใครอยากเปลี่ยนงานรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมีโอกาสใหม่ๆ เดี๋ยวมีที่ใหม่ เดี๋ยวมีคนหยิบยื่นโอกาสเข้ามา คนจะขยับขยายธุรกิจกิจการ ช่วงนี้ รอให้ผ่านพ้นสิ้นปี แล้วจะดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นช่วงนี้นกน้อยทำรังแต่พอตัวเอาตรงนี้แล้วค่อยๆขยับขยาย ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มรวยประสบความสำเร็จโดดเด่น การเงินการต่างประเทศก็ทำได้ออนไลน์ก็ดี ช่วงนี้อึดอัดกับคนมากกว่า หลายๆอย่างพูดไม่ออกบอกไม่ถูกบอกใครไม่ได้ อึดอัดใจได้แต่รอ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 วันที่จะโบยบิน แต่มองว่าไม่นานเกินรอ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้อึดอัดนิดนึง แต่ทุกอย่างจบ ทุกอย่างเคลียร์ แล้วมีตัวช่วยที่เป็นประโยชน์ ดวงดี นารีอุปถัมภ์ การเงิน ความอุดมสมบูรณ์การเงินไม่ต้องห่วง ถึงแม้ว่ายังได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ถามตรงๆเลยนะ มันอาจจะติดขัด มันอาจจะล่าช้า มันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ยังมีเงิน แต่ยังมีงาน แต่ยังมีรายได้ ยังมีอะไรหลายๆอย่างมองว่าเข้ามาเป็นตัวช่วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาครึ่งหนึ่งก่อนก็แล้วกัน โชคลาภก็จะได้ครึ่งๆกลางๆ เลขอั้นเลขอะไรใดๆก็จะได้ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อน มันไม่ช็อต มันไม่ติดขัด ก็ถือว่าพอละ หมุนได้คล่องตัว ยังมีกินมีใช้อยู่ ถือว่าโอเค ขับรถขับราระมัดระวังเฉี่ยวชน ช่วงนี้ปัญหาที่เกี่ยวกับความใจร้อนวู่วามเยอะมาก สิ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆ คือรถเฉี่ยวรถชน แต่โลก อ่า เลขทะเบียนรถอาจจะให้โชคให้ลาภ โรคมูมึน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 บ้านหมุนวิงเวียนศีรษะ บางคนเป็นเบาหวาน บางคนเป็นความดันดูแลสุขภาพด้วย ความรักช่วงนี้ จริงๆไพ่ใบนี้ไม่ดี คนมีคู่ยังตัดกันไม่ขาด เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ ห่างกันสักพักเพื่อพิจารณาและทบทวน อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม อย่าถือ มีดวิ่งเข้าใส่กัน ไม่งั้นนะ มันจะจบไม่สวยใจเย็นๆ ช่วงนี้อารมณ์ร้อน หยุดนิ่งก่อนห่างกันสักพักก่อนแล้วค่อยว่ากัน ช่วงนี้ใครการเงินติดขัดสำหรับคนวันจันทร์ที่การเงินติดขัด พญานาคราช เป็นนาคบาศเป็นนาคบาศเป็นสัญลักษณ์เหมือนงูกินหาง เป็นห่วง เป็นบ่วง สัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ไม่ติดขัด แถมซองให้ด้วย แถมซองให้ด้วยนะ อ่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลชุดละ หนึ่งเก้าเก้า ค่าส่ง สี่สิบ บาททั่วประเทศไทยสนใจก็นะ เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ ช่วงนี้ขอพรพระแม่ลักษมีเสริมดวงได้ ทำบุญที่เกี่ยวกับการใส่บาตร ทำบุญด้วยอาหาร แล้วอะไรที่อึดอัดติดขัดจะคลี่คลาย กลับมาคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ช่วงนี้ระมัดระวังน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะจ๊ะ อาจารย์ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ